ดรประยุทธ์ครับ จริงๆแล้วเนี่ย แม่เราก็นะ มันมีเรื่องเมื่อวานเมื่อวานซืนเนี่ยนะฮะ
ครับ เป็นข่าวขึ้นมา
เป็นข่าวขึ้นมาก็คือ แก๊งลัทธิเชื่อมจิต
เชื่อมจิตครับ
comeback กลับมาแล้วก็มีการ ไปทอดผ้าป่าอยู่วัดแห่งหนึ่ง แล้วก็มีภาพที่ คนเฒ่าคนแก่เนี่ยกราบเด็ก
ครับ
ปรากฏว่า ภาพดังกล่าวเนี่ยก็ออกแพร่หลายสู่ สายตาของ ศาสนิกชน
ครับ
และประชาชนเป็นจำนวนมากนะครับ ปรากฏว่า บังเอิญเนี่ยผมไปโพสต์ข้อความเกี่ยวกับเรื่องของ คำว่าด้อมทุย
ครับ
ของดรณัฐ
ดรณัฐ
ณัฐนันท์สุขประเสริฐ
ครับ
ในในการแสดงความคิดเห็นเนี่ยกลายเป็นไม่ใช่เรื่องด้อมทุย กลายเป็นเรื่องมามาถามว่าอ้าวแล้วมูลนิธิทนายกองทัพธรรมอะ ไปทำอะไรทำไม่สำเร็จ
อ๋อครับ
เกี่ยวกับเรื่อง
เชื่อมจิต
เชื่อมจิต
ครับ
ใช่ไหมครับ แล้วมี มีการแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากนะครับเข้ามาเนี่ย ในเพจของผมเนี่ยหกหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสามสิบห้าคนมาถามเรื่องนี้
ครับ
ด้วยเหตุนี้ครับประมาณทุ่มหนึ่งเมื่อวานเนี่ยผมก็เลยโพสต์ข้อความ
ครับ
ผมโพสต์ไปอย่างนี้ครับว่า โพสต์ในเพจทนายอนันต์ชัยชัยเดชกับเพจมูลนิธิทนายกองทัพธรรมว่าเชื่อมจิต comeback อย่าถามมูลนิธิทนายกองทัพธรรมเพราะหมดหน้าที่แล้วให้ไปถามตำรวจปอทกระทรวงพมพมจังหวัดสุราษฎร์ธานีสำนักพุทธว่าพวกท่านทำอะไรอยู่ครับ
ครับ
ปรากฏว่ามีคนเข้ามาประมาณ ณเวลานี้หนึ่งแสนสองแล้วก็มีการแสดงความคิดเห็นมากนะครับ แล้วก็เมื่อเช้าเนี่ยผมก็เลยโพสต์อีก บอกว่าคดีแก๊งลัทธิเชื่อมจิตหกเดือนคดีไม่คืบเพราะตำรวจปอทถูกเชื่อมจิตแล้วใช่หรือไม่ครับ โทรไปไม่รับสายไม่โทรกลับขอพบไม่ให้พบไม่แจ้งให้ทราบเงียบกริบตำรวจไทยพุทธศาสนิกชนต้องกินยาทำใจ
ครับ
นะครับ เอ่อทำไมเราต้องโพสต์แบบนี้ครับเนื่องจากว่าคดีนี้เนี่ย เมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคมปี หกเจ็ด นะฮะทางมูลนิธิทนายกองทัพธรรมเนี่ยก็ได้ไปแจ้งความกล่าวโทษ เอ่อ เกี่ยวกับ การกระทำ ของบุคคล แก๊งเชื่อมจิตแก๊งลัทธิเชื่อมจิตเนี่ยนะฮะก็คือพ่อแม่ แล้วก็หมอแล้วก็แอดมินทั้งหลายเนี่ยนะฮะ
ครับ
พอแจ้งความเสร็จเนี่ย ข้อหา ผิดพรบคอม นำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ครับ
แล้วก็พรบเด็กนะฮะ แล้วก็ ฉ้อโกงประชาชน
ครับ ประมวลกฎหมายอาญา
อ่า ปรากฏว่ายี่สิบกันยาปีหกเจ็ดเนี่ยเขาก็มามอบตัว
ครับ
ยี่สิบกันยาหกเจ็ด กันยา พอประมาณเดือนสักธัน ธันวา
ครับ
ผมก็เนี่ยก็ได้โทรศัพท์ไปถามพนักงานสอบสวน
ครับ
ว่าเออติดขัดอะไรไหม มีพยานหลักฐานอะไรที่จะต้องเพิ่มเติมไหมนะฮะพนักงานสอบสวนก็ปอทนะตำรวจปอทก็บอกกับผมว่า ประมาณ ธันวาเนี่ยน่าจะ สั่งฟ้องได้แล้วไปถึงก่อนปีใหม่ไปถึงพนักงานอัยการ
ก่อนปีใหม่
แล้วผมก็เลยนัดเพื่อสอบสวนเพิ่มเติมในส่วนของ ท่านมหามีดรประยุทธ์
ครับ
จำได้นะฮะ
ครับ
ปรากฏว่าพอปลายปลายปีธันวาเนี่ยสองห้าหกเจ็ดเนี่ย เขาก็ขอเลื่อน
ครับ
บอกว่า ตอนนี้ มีภารกิจนะฮะไม่สะดวกแต่ภารกิจอะไรไม่อยากจะพูด
ครับ
ฮะ ก็ขอนัดเป็นประมาณเดือนมกรา
มกรา
ประมาณต้นต้นมกรา ไม่เกินวันที่สิบมกรา
ครับ
ผมก็โทรไปอีก หลังจากนั้นเนี่ยโทรไปหลายครั้งเลยครับไม่รับสาย
ตั้งแต่ปลายเดือนธันวาใช่ไหม
ไปเดือนธันวารับสายไม่รับสาย
ปลายเดือนธันวา
เอาละพอไม่รับสายปั๊บนี่โทรไปหกเจ็ดครั้งได้ทั้งไลน์ทั้งก็มือถือด้วยก็ไม่ยอมรับนะ จนกระทั่งว่าเราก็เลยนัดกันไป
ครับ
จำได้ครับ
ครับ
นัดไปที่ปอทไปที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางซึ่งอยู่ด้านหลังนะฮะก็ถูกไล่มาอยู่ข้างหน้าอีก
ครับ
อ่าไล่อยู่ข้างหน้า ปรากฏว่า พอมาข้างหน้าแล้วก็ไปเจอพนักงานสอบสวนคนหนึ่งก็บอกว่า พนักงานสอบสวนเจ้าของสำนวนเนี่ยอยู่
ครับ
เนี่ยอยู่ข้างบนนี่แหละแล้วก็บอกขอโทรศัพท์คุยหน่อย ก็โทรไปปรากฏว่า ตำรวจคนหนึ่งเป็นคนรับ พอรับเสร็จ เขาก็บอกเนี่ยเห็นเดินอยู่ตรงเนี้ย เราก็รอขอคุย สักครู่ก็โทรกลับมานะพอเรารู้รู้ว่าเรามาเนี่ยก็บอกไม่อยู่ไปอยู่ต่างจังหวัด
ไม่อยู่ ครับ
โอ้ แล้วก็ไม่ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็โทรไปอีกครับ ก็ก็ไม่รับสายอีก แล้วก็ไม่โทรกลับด้วย ไม่แจ้งด้วยนะฮะ ซึ่ง ผมก็ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไม มีมีอะไรเหรอครับถึงถึงไม่บอกเรา ถ้าวันที่ยี่สิบมีนาเนี่ยนะฮะ วันที่ยี่สิบมีนาเนี่ยวันนี้ที่อะไรนะ วันนี้วันที่ สิบเจ็ดอีกสามวันเนี่ยถ้ายี่สิบมีนาเนี่ยก็ครบหกเดือนพอดี มีนาหกแปดนะครับ ครบหกเดือนพอดี คดีก็ยังไม่รู้ว่าจะไปทางไหนเลย นะฮะ เอาละ วันนี้เราก็เลยเขียนบทความลัทธิเชื่อมจิตรีเทิร์นจริงหรือไม่
ครับ
ไปอีกก็เดี๋ยวให้ไปหาอ่านดูในบทความของของมูลนิธิที่เขียนไปนะให้อ่านดูแต่แต่เราจะพูดอย่างนี้ครับว่า
เพิ่งลง
เอ่ออยากกราบเรียนกับพี่น้องประชาชนพุทธศาสนิกชนนะครับว่า เกี่ยวกับการแจ้งความกล่าวโทษลัทธิเชื่อมจิตเนี่ย หน้าที่ของเราอะเสร็จสิ้นแล้ว
ในฐานะประชาชน
ใช่ในฐานะประชาชน ซึ่งตามกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยเราได้ทำหน้าที่ครบถ้วน
ครับ
ถึงแม้จะเป็นมูลนิธิเป็นองค์กรก็คือเป็น คณะบุคคล ก็เหมือนบุคคลธรรมดานั่นแหละ
ครับ
แล้วก็ใช้สิทธิตามมาตรา หกสิบเจ็ด
ครับ
ในการไปร้องทุกข์กล่าวโทษ ประการสำคัญก็คือว่าการที่เราเนี่ย เราไม่ได้ไปก้าวก่ายงานของพนักงานสอบสวน
ครับ
เราเพียงแต่ถามความคืบหน้า ว่าเรื่องไปถึงไหนอะไรยังไง
ขาดเหลืออะไร
ขาดเหลืออะไรนะครับ ปรากฏว่าก็ ไม่มีการ ไม่มีเสียงตอบรับจากปลายทางหมายเลขที่ท่านเรียก
ครับ
ฮะ ในเรื่องนี้เนี่ยก่อนที่จะไปเรื่องพมเนี่ยมาหมีคิดยังไงครับเรื่องนี้เรื่องที่ว่าเราพยายามติดต่อกับพนักงานสอบสวนเนี่ย จนถึงวันนี้เนี่ยเราก็ยังไม่ได้คำตอบว่าคดีไปถึงไหนเลยครับ
ครับ เอ่อเรื่องนี้ในส่วนของผมอะที่ติดต่อเนี่ยติดต่อได้ครั้งหนึ่งครับ
อ่า
ครั้งหนึ่งเมื่อน่าจะประมาณอาทิตย์เศษๆเนี่ยนะครับ
อืม
ผมก็สอบถามว่าติดเอ่อไม่ได้ติดต่อกันตั้งแต่ปลายเดือนใช่ไหมปลายเดือนธันวา
อ๋อครับครับ
แล้วก็ เรื่องราวไปถึงไหนแล้วติดขัดเรื่องอะไรพนักงานสอบสวนท่านก็ท่านก็แจ้งให้ทราบว่า ผู้ใหญ่ก็จะให้สรุปสำนวนภายในเดือนนี้ครับภายในเดือนนี้แล้วก็
อ่า หกเดือนอ่า
แล้วก็อาทิตย์หน้าเนี่ยอาจจะมีการ ให้ให้เราไปเซ็นเอกสารหรืออะไรสักอย่างนะครับแต่ก็ก็ล่วงเลยมาน่าจะอาทิตย์หนึ่งได้ละก็ไม่ได้รับการติดต่อมา
ครับ
ก็ก็เรียนให้ทราบว่า ผมผมก็ติดต่อได้อยู่แต่เพิ่งติดต่อได้หลังจาก ปลายเดือนปลายปลายปีนู่นแหละครับ
ครับ
ครับท่านก็ว่าอย่างนั้นทีนี้ประเด็นที่เป็นสาระสำคัญก็คือว่า ในส่วนของประชาชนก็คือมูลนิธิทนายกองทัพธรรมครับ
ครับ
แล้วก็พี่น้องประชาชนชาวพุทธแล้วก็สื่อมวลชนหลายแขนงเลยนะครับที่ช่วยกันณช่วงเวลานั้นตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยนะครับในการที่จะตรวจสอบ แก๊งดังกล่าวเนี่ยนะครับขบวนการดังกล่าวซึ่งเราเชื่อว่า และมีพยานหลักฐานยืนยันชัดเจนว่ามีการบิดเบือนหลักการในพระไตรปิฎกชัดเจนครับแล้วก็ มติมหาเถรสมาคม สี่สองสี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยก็ระบุชัดเจนว่าให้ดำเนินการสามข้อและมีการบิดเบือนมีการสอนผิดไปจากพระไตรปิฎกจริงนอกจากนั้นยังมีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวของ ศาลเยาวชนและครอบครัวกลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีท่านก็วินิจฉัยชัดเจนว่าห้ามสอนที่ผิดหลักการและบิดเบือนพระไตรปิฎกนั่นหมายความว่าขบวนการดังกล่าวนั่นนะครับมีการกระทำที่บิดเบือนจริงทีนี้ประเด็นสำคัญก็คือว่า ในภารกิจของพวกเราซึ่งในฐานะประชาชนเนี่ย เราก็ต่อสู้มาเต็มที่ในช่วงเวลานั้นนะครับจนนำไปสู่การกล่าวโทษกับพนักงานสอบสวนของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง กองบังคับการ ปราบปรามการกระทำความผิดทางเทคโนโลยีหรือปอทซึ่งเราก็พยายามที่จะประสานกับปอททุกรูปแบบทุกกระบวนการเนื่องจากว่าพยานหลักฐานทุกอย่างเอกสารทุกอย่างเราเตรียมไปให้หมดนะครับเตรียมไปให้หมดแล้วมีการแปลเอกสารในส่วนที่เป็นภาษาพระไตรปิฎกภาษาหลักธรรมที่ยากๆเราก็เขียนให้เป็นภาษาหลักธรรมที่ง่ายขาดเหลืออะไรเราก็พยายามประสานแล้วเราก็ส่งเข้าไปในสำนวนแล้วทั้งหมดซึ่งผมเชื่อว่าสมบูรณ์นะครับแล้วก็น่าจะเกินร้อยด้วยครับแต่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมตั้งแต่
อืม
เรากล่าวโทษจนถึงปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีการดำเนินการที่ต่อทีนี้เนี่ย พอประเด็นที่เราที่เราดำเนินการน่ะก็คือหลังจากที่เรากล่าวโทษแล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้หยุดนะครับเราก็ทำหน้าที่ต่อโดยการประสานงานกับเขาทีนี้การประสานงานเนี่ยมันขาดช่วงเนื่องจากว่า ทางตำรวจเนี่ยนะครับพนักงานสอบสวนเขาไม่ได้ข้อมูลใดเลยครับเขาไม่ได้บอกเราเลยว่าตกลงว่า หลักฐานทั้งหมดเนี่ยพอกับการที่จะฟ้องคดีที่จะสั่งฟ้องไปที่พนักงานอัยการหรือไม่อย่างไร
ครับ
ถ้าไม่พอแล้วขาดเหลืออะไรขอที่เราเราให้หมดเนื่องจากว่าเราเก็บพยานหลักฐานทุกอย่าง
ครับ
เก็บมากครับมากเยอะจริงๆครับแต่ทีนี้เนี่ยพอเกิดการสะดุดอย่างนี้เข้าจนนำไปสู่ เหตุการณ์เมื่อวันสองวันเนี่ยนะครับที่ปรากฏเป็นข่าว
อืม
ก็คือกลายเป็นว่าขบวนการดังกล่าวเนี่ยมีการ return กลับมาซึ่งตรงนี้เนี่ยสร้างความกังวลให้กับพี่น้องประชาชนเลยกลายเป็นว่าเอ้าไอ้ที่ประชาชนชาวพุทธมูลนิธิทนายกองทัพธรรมพวกเราแล้วก็สื่อมวลชนช่วยกันในการที่จะผลักดันเพื่อที่จะดำเนินคดีเขาเนี่ยจะต้องมาเริ่มต้นใหม่หรืออย่างไรนะครับซึ่งกระบวนการดังกล่าวเนี่ยเขาก็อาศัยช่องว่าคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวของศาลเนี่ยเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด น่าจะเป็นวันสุดท้ายใช่ไหมครับ
อืม
แล้วเรายังไม่ทราบจนปัจจุบันว่าศาลท่านมีคำสั่งในการที่จะต่อหรือขยาย
ใหญ่หรือไม่
ระยะเวลาหรือไม่
ครับ
แล้วถ้าศาลไม่ขยายแล้วเนี่ยก็มีคำถามว่าเราจะต้องมานับหนึ่งกันใหม่หรือไม่อย่างไรในการที่จะขอคำสั่งชั่วคราวซึ่งคนทำเนี่ยก็คือกระทรวงพมหรือพนักงานอัยการนั่นหมายถึงว่าทุกอย่างวนกลับไปณจุดเดิมหรือเปล่า
อืม
ซึ่งกระบวนการดังกล่าวเนี่ยไม่ใช่ความผิดของพวกเรา
แต่ผมมีคำตอบให้
หรือพี่น้องประชาชนใช่ไหมครับ
เดี๋ยวมีคำตอบให้
แต่เป็นการปฏิบัติหน้าที่ที่ล่าช้าของเจ้าหน้าที่รัฐนะครับซึ่งตรงเนี้ยก่อนที่จะไปตรงนั้นเนี่ยเราต้องบอกก่อนนะครับว่ากระบวนการเนี่ยเราจะต้องเข้ามาตรวจสอบเหมือนเดิมนะครับ
อืม
ตรวจสอบการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐและตรวจสอบการดำเนินการของขบวนการดังกล่าวเอาให้จบกระแสความครับเพราะว่ายังไงก็แล้วแต่เราก็ทิ้งประเด็นนี้ไม่ได้ครับเพราะว่าเป็นภัยต่อการคุกคามบ่อนทำลายพุทธศาสนารูปแบบหนึ่ง
ครับ
นะครับซึ่งเราก็ยอมไม่ได้ครับ
ครับ ก็แสดงว่าตอนนี้ การที่เราฝากความหวังไว้กับ ตำรวจปอทเนี่ย ก็อยากจะ สอบถามไปยังท่านผู้บัญชาการสอบสวนกลาง
ครับ
แล้วท่านผู้การปอทนะครับ ว่าช่วยบอกให้ประชาชนทราบนะครับว่าคดีเกี่ยวกับ แก๊งลัทธิเชื่อมจิตเนี่ย ท่านดำเนินการถึงไหนอย่างไร
ครับ
นะครับ ประชาชนพุทธศาสนิกชนเนี่ยเขารอท่านอยู่
ครับ
ทำไมผมบอกว่าพุทธศาสนิกชนต้องกินยาทำใจ ยาทำใจอย่างนี้ครับ ที่จริงอ่ะเป็นยาทำใจ
อย่าทันใจ
แต่ว่าเขาไม่ใช้คำว่าทันใจเขาให้แค่ทำใจ
เขียนเป็นมอมานะครับ
อ่ากินแล้วมันก็หายนะแต่ว่าพอหายปั๊บมันเป็นอีก
ครับ ครับ
อันนี้ก็เหมือนกันตอนที่แรกๆเนี่ยตอนที่เราเสนอปอทเนี่ยเราคิดว่าคดีรวดเร็วนะ
ครับ
แต่ทำไปทำมาเนี่ยโอ้โหล่อไปตั้งแต่ยี่สิบกันยาหกเจ็ดจนกระทั่งถึงวันนี้ สิบเจ็ดมีนาเนี่ยอีกสามวันครบหกเดือนยี่สิบมีนาเนี่ย
ครับ
ยังไม่ไปถึงไหนเลย
ครับ
แล้วที่เราบอกว่ายังไม่ไปถึงไหนก็ท่านไม่ได้บอกเราเลย
ไม่ ไม่ไม่บอกผลการดำเนินการ
ครับ
ติดขัดอะไรยังไงหรือว่าขาดเหลืออะไรครับไม่แจ้งเลยครับ
แต่เป็นที่น่าตกใจนะครับว่าเมื่อกี้เนี่ย เราได้โทรไปโทรศัพท์สอบถามไปยังพม.จังหวัดสุราษฎร์
ครับ
ปรากฏว่า ระยะเวลาหกเดือนเนี่ยนะฮะก็คือยี่สิบแปดกุมภาเนี่ย มันหมด แล้วปรากฏว่าพมเนี่ยได้ไปยื่นคำร้องขอขยายคุ้มครองไปอีก
ครับ
หกเดือน วันนี้สิบเจ็ดมีนาศาล จะไต่สวนคำร้องปรากฏว่ายังไงรู้ไหมครับหมาหมาหมี
ครับ
ศาลยกคำร้อง พอศาลยกคำร้องนี่ก็แสดงว่า ระยะเวลาหกเดือน ที่ ที่ศาลบอกไว้เนี่ยก็ไม่สามารถต่อไปได้แล้ว
ครับ
วันนี้สิบเจ็ดมีนา หกแปด
ครับ
ศาลยกคำร้องแล้ว
ครับ
ก็ต้องมานับหนึ่งใหม่เอาละท่านผู้ประชาชนแล้วก็สื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านครับ นะฮะก็อยากจะ บอกกับ สื่อมวลชนว่าเท่าที่ผมทราบข่าวมาณเวลานี้นี่นะครับ ว่าพมจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยได้ไปยื่นคำร้องขอขยายระยะเวลา ในการ คุ้มครองเด็กไปอีกหกเดือน
หกเดือนครับ
ปรากฏว่าศาลยกคำร้องเหตุผลที่ยกคำร้องเนี่ยเนื่องจากว่า ยื่นกระชั้นชิดเกินไป
ครับ
ไม่ได้ยื่นก่อนหน้านี้
ครับ
ก็เท่ากับว่านับตั้งแต่วันที่สิบแปดมีนาตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนี่นะครับ เด็กก็ไม่มีการได้รับความคุ้มครอง จากกฎหมาย
ครับ
เอ่อจาก จากศาลศาลเยาวชนจังหวัดสุราษฎร์ธานี
สุญญากาศ
ศาลเยาวชนและครอบครัวกลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นสุญญากาศ
ครับ ครับ
ด้วยเหตุนี้ครับพมจะต้องพมจังหวัดสุราษฎร์เนี่ย จะต้องยื่นใหม่ โดยให้อัยการเป็นคนยื่นหรือพมจังหวัดสุราษฎร์ยื่นเองเป็นเรื่องอะไรครับท่าน
ครับ
ตอนนี้ เด็ก เจ้าลัทธิแก๊งเชื่อมจิตนะครับ คำสั่งศาลไม่ได้รับความคุ้มครองแล้วนะครับเพราะหมดระยะเวลาหกเดือน เหตุที่หมดเนี่ยเพราะว่าพมจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ย
ยื่นกระชัง
มิได้ยื่นขยายระยะเวลา
ครับ
เพราะฉะนั้น เป็นสุญญากาศ
ครับ
กฎหมายไม่คุ้มครอง เท่าที่ผมทราบมานะครับเป็นอย่างนี้นะครับ โอ้แล้วมามีทำไง
ประเด็นหลักจริงๆนะครับเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่ก็ต้องพูดถึงหน่วยงานหน่วยงานหนึ่งนะครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าหลังจากที่เราไปกล่าวโทษในฐานะประชาชนใช่ไหมครับมูลนิธิทนายกองทัพธรรมกล่าวโทษเอาผิดขบวนการนี้นะครับปรากฏว่าสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
อืม
ก็ รับมติมหาเถรสมาคมที่ประชุมกันในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และมีมติสามข้อ แล้วก็กล่าวว่ามีการบิดเบือนไปจากหลักการของพระไตรปิฎกมีเจ็ดข้อแล้วก็ให้ดำเนินการสามข้อนำไปสู่การกล่าวโทษของสำนักพุทธด้วยครับทีนี้ประเด็นดังกล่าวเนี่ยเป็นประเด็นที่สำนักพุทธผมก็ถามไปที่สำนักพุทธนะครับว่า ตั้งแต่ท่านดำเนินการเข้าไปกล่าวโทษนะครับกี่เดือนมาเนี่ยนะครับในส่วนของท่านท่านได้ติดตามเรื่องราวกับพนักงานสอบสวนของกองบัญชากองบัญชาการสอบสวนกลางหรือไม่นะครับได้ได้ติดตามเรื่องไหมเนื่องจากว่ากระบวนการทางกฎหมายเนี่ยนะครับโดยเฉพาะพระราชบัญญัติคณะสงฆ์นะมาตราสิบห้าตรีวรรคสองเนี่ยกำหนดให้หน่วยงานของรัฐหรือคณะบุคคลที่ได้รับมอบหมายจากเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชประธานกรรมการมหาเถรสมาคมและมสเนี่ยนะครับมหาเถรสมาคมเนี่ยให้ดำเนินการหนึ่ง สอง สาม สี่เพื่อบังคับมติให้มีผลทางกฎหมายและให้รายงานผลต่อมหาเถรสมาคมด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านมีพันธกิจคือท่านจะต้องดำเนินการตามมติมหาเถรสมาคมทางกฎหมายและจะต้องรายงานผลด้วยท่านรายงานผลหรือยังและมีการรายงานความคืบหน้าของการดำเนินการต่อมหาเถรสมาคมหรือไม่เนื่องจากว่าตามกฎกระทรวงปีห้าเจ็ดข้อสิบสามเนี่ยสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติมีฐานะเป็นสำนักงานเลขาธิการมหาเถรสมาคมจะต้องดำเนินการและรายงานผลเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ครับท่านได้กระตือรือร้นที่จะทำอย่างที่พวกเราทำหรือไม่พวกเราตามตลอดนะครับ
ใช่
ตามจนเขาไม่ไม่คุยกับพวกเรา
ไม่คุย
เพราะว่าเราตามเราตามมาตลอดครับตามทุกอาทิตย์ตามทุกเรื่องไอ้ที่ตามเนี่ยไม่ใช่จี้เขาแบบไร้สาระนะครับ
<laughs> โอ้ยตาย เออ
ตามเพื่อที่จะบอกว่าอะไรที่ขาดตกบกพร่องตรงไหนที่ขาดในส่วนของพระไตรปิฎกในส่วนวิชาการเราพร้อมที่จะช่วยเหลือทุกประการทุกอย่างเพราะฉะนั้นยิงคำถามไปที่สำนักพุทธว่าท่านได้ปฏิบัติหน้าที่ครบถ้วนหรือยังเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองถ้าปฏิบัติหน้าที่ครบถ้วนแล้วเนี่ยนะครับเรื่องราวความล่าช้าเนี่ยครับของปตทเนี่ยนะครับ เขาดำเนินการให้พวกท่านหรือยัง
อืม
เขาอาจจะไม่ดำเนินการให้พวกเราเพราะว่าเป็นเอกชนอาจจะล่าช้าแต่ในส่วนของรัฐนั่นนะครับเขาดำเนินการให้พวกท่านถึงไหน
ทั้งทั้งสำนักพุทธแล้วก็พมกระทรวงกระทรวงพมด้วย
ทั้งพมด้วยครับเพราะว่าพวกท่านเป็นหน่วยงานราชการด้วยกัน
เออ แล้วทำไมไม่ตามอ่ะ
ท่านแจ้งพี่น้องประชาชนด้วยนะครับยังไม่ต้องไปแจ้งมหาเถรสมาคมก็ได้แจ้งพี่น้องประชาชนก่อนว่าพวกท่านตามเรื่องหรือยัง และสำคัญที่สุดก็คือว่าถ้าท่านไม่ตามนะครับถ้าท่านไม่ตามแล้วปล่อยปละละเลยเนี่ยนะครับ ท่านเป็นเจ้าหน้าที่รัฐนะครับมันเป็นหน้าที่ของท่านเป็นพันธกิจของท่าน
มหนึ่งห้าเจ็ด
แล้วท่านพูดชัดเจนใช่ไหมครับว่าพวกท่านมีตำแหน่งหน้าที่ในการที่จะสนองงานคณะสงฆ์แต่ในกฎกระทรวงก็ระบุชัดว่าท่านจะต้องดำเนินการ ในการปกป้องพระพุทธศาสนาด้วยใช่หรือไม่เพราะฉะนั้นแสดงว่าท่านมีหน้าที่ในการปกป้องเช่นเดียวกับพวกเรา
อืม อืม
และมีหน้าที่สนองงานคณะสงฆ์เพราะฉะนั้นถามไปที่สำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติว่าพวกท่านได้ดำเนินการอะไรหรือไม่อย่างไรนะครับ
ก็แสดงว่าสรุปอย่างนี้นะ
ครับ
สามหน่วยงานปอทตำรวจปอทนะครับ หกเดือนแล้ว
ครับ
นะฮะ ไม่รู้ว่าคดีคืบหน้าไปถึงไหนอย่างไร
ครับ
พมจังหวัดสุราษฎร์ธานีตอนนี้เนี่ย คำร้องขอคุ้มครองขยายไม่ได้เพราะกระชั้นชิด
ครับ
ขาดเพราะฉะนั้นเด็กไม่ได้รับความคุ้มครองจากศาลเยาวชน จังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้ว
ครับ
ต้องยื่นใหม่
ครับ
โดยอัยการเด็กหรือโดยพมเองนะครับ
ครับ
สามสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะฮะ ได้ตามเรื่องบ้างหรือเปล่า
ครับได้ตามไหม
นะครับได้เรื่องตามเรื่องเปล่านะครับ
อยากทราบเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นสามหน่วยงานนี้เนี่ยท่านจะมามอบภาระหน้าที่ให้มูลนิธิทนายกองทัพธรรม หรือประชาชนพุทธศาสนิกชนเนี่ย มาตามเรื่องเนี่ยไม่ถูกต้องนะครับท่านเป็นหน่วยงานของรัฐ เราก็เลยอยากจะกราบเรียนพี่น้องประชาชน รายงานเกี่ยวกับเรื่อง แก๊งลัทธิเชื่อมจิต
ครับ
นะเพราะตอนนั้นความหวังที่บอกว่าอยู่ที่ตำรวจเนี่ยชักจะเลือนลาง
ครับ
พมไปแล้วครับพมจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยไปแล้วครับศาลยกคำร้องไปแล้วในวันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็พูดไม่ออก
ครับ
ทำไมท่านไม่ยื่นตั้งแต่ก่อนวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์
ถ้าเป็นอำนาจหน้าที่เราเราไม่ให้เราไม่ให้หลุดเด็ดขาดครับเพราะว่าเรามีการทำงานเป็นขั้นเป็นตอน
เราไม่ให้ทำอย่างนี้นะครับ นี่นี่เราทราบมาจากพมเมื่อสักครู่นี้นะครับ
แล้วก็ ครับครับ
ว่ามันขาดไปแล้วก็ยกคำร้องเลย
ครับในส่วนของพมเนี่ยก็ต้องกราบเรียนไปอย่างนี้นะครับกราบเรียนถึงท่านรัฐมนตรีกระทรวงพมนะครับเพราะว่าเจตจำนงที่ศาลท่านออก
ใช่ครับ
คำสั่งคุ้มครองชั่วคราวเนี่ยในกรณีเด็กเนี่ยท่านออกตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กปีสี่หกนะครับแล้วก็กฎกระทรวงที่เกี่ยวข้องท่านสองฉบับ เจตจำนงก็คือว่าต้องการที่จะคุ้มครองเด็กจากบุคคลที่ใกล้ชิดหรือบุคคลที่นำเด็กไปแสวงหาผลประโยชน์หรือไม่อย่างไรแล้วนำไปสู่ความเดือดร้อนความเสียหายที่จะเกิดกับเด็กในอนาคตเพราะฉะนั้นเนี่ยการดำเนินการของกระทรวงพมต้องรัดกุมรอบคอบนะครับเนื่องจากว่าเด็กเป็นสมบัติของมวลมนุษยชาติตามอนุสัญญาว่าด้วยการสิทธิเด็กนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องดังกล่าวเนี่ยต้องฝากกระทรวงพมนะครับท่านจะต้องหาวิธีการแก้ไขว่าจะทำอย่างไรที่จะให้เข้าสู่กระบวนศาลเยาวชนและครอบครัวกลางที่จะคุ้มครองและไม่ให้เด็ก ถูกบุคคลใดๆก็แล้วแต่นำไปเพื่อแสวงหาผลประโยชน์หรือไม่อย่างไรนะครับซึ่งทำให้เด็กได้รับความเสียหายในอนาคตเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ฝากนะครับ
แล้ว แล้วแล้วแล้วทราบมาว่าเด็กไม่ได้เรียนหนังสือที่โรงเรียนนะครับ
อ๋อครับผม
แล้วก็ไปเรียนคือศึกษาธิการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ย
ครับ
ก็ไม่ได้รับความร่วมมือจากพ่อแม่เด็กนะฮะ
ครับผม ครับ
ตอนนี้ เด็กเรียนทราบว่าซื้อเป็นคอร์สคอร์ส
อ๋อ
ไม่ได้เรียน homeschool นะครับเท่าที่เราทราบมานะครับ
คอร์สคือมาเรียนที่บ้านใช่ไหม
ใช่ครับซื้อเป็นคอร์สคอร์สมาเรียนที่บ้านนะครับเพราะฉะนั้น เด็กอายุแค่ตอนนี้เก้าขวบ
ครับ
ไม่ได้เรียนหนังสือกับเด็กๆที่โรงเรียนนะครับ
ก็น่าเห็นใจ
homeschool ก็ไม่ได้เรียนเรียนซื้อคอร์สมาเรียนนะฮะ ซึ่งการซื้อคอร์สมาเรียนเนี่ยเขาเรียนจริงหรือเปล่าผมก็ไม่รู้อาจจะมีแอดมินมาช่วยเรียนก็ได้ใครจะไปรู้นะฮะเพราะฉะนั้นเด็กคนนี้เนี่ยอนาคตเนี่ยจะเป็นยังไงเนี่ยผมก็อยากให้พิจารณาดูนะครับ โรงเรียนก็ไม่ได้ไป ศึกษาธิการจังหวัดสุราษฎร์ธานีทำอะไรอยู่เหมือนกัน ทำไมไม่ใส่ใจไม่ดูแลนะครับเด็กแล้วเอาเด็กมาเป็นเทพแล้วเขาบอกว่าเด็กเนี่ยได้รับภารกิจจากพระสักยมุนี มาทำภารกิจเฉพาะกิจ ก็ยังอ้างพระไตรปิฎกอีกใช่อย่างเงี้ย
กระทรวงพมนะครับต้องเก็บข้อมูลรวมถึงตำรวจสอบสวนกลางด้วยนะครับจะต้องเก็บข้อมูลว่าในช่วงระยะเวลาหกเดือนที่อยู่ใน ช่วงห่วงเวลาที่อยู่ในคำสั่งของศาลคุ้มครองชั่วคราวเนี่ยนะฮะว่าว่ากระบวนการดังกล่าวมีการใช้เด็กในการไปแสวงหาผลประโยชน์หรือทำให้ได้รับผลกระทบที่จะเกิดความเสียหายในอนาคตหรือไม่ต้องเก็บหลักฐานทุกอย่างเพื่อเอาเข้าสู่สำนวนคดีแล้วก็ยื่นต่อศาลใหม่นะครับโดยรวดเร็วที่สุดแล้วครับไม่ว่าจะทำโดยพนักงานอัยการหรือหรือพมเองทีนี้ในส่วนการปกป้องพุทธศาสนาเนี่ยกรณีดังกล่าวเนี่ยเป็นเรื่องที่เรา
ครับ
ทำอยู่โดยเจตจำนงสองเรื่องเรื่องที่หนึ่งคือคุ้มครองเด็กอันนี้ชัดเจนนะครับไม่ให้เด็กเนี่ยได้รับความเดือดร้อนในอนาคตหรือเสียหายในอนาคตเรื่องที่สองก็คือเราคุ้มครองปกป้องพระพุทธศาสนาเนื่องจากว่ามีการใช้เด็กเนี่ย ในการที่จะ นำไปสู่การบิดเบือนหลักธรรมคำสอนพระไตรปิฎกซึ่งตรงนี้มันเป็นหลักการของมูลนิธิทนายกองทัพธรรม
ครับ
และชาวพุทธเราที่จะปกป้องพระไตรปิฎกฉบับของเถรวาทเพราะฉะนั้นกรณีดังกล่าวเนี่ยต้องทำให้เป็นกรณีศึกษาครับและที่สำคัญที่สุดเนี่ยมันก็จะเกิดกรณีเนี่ยครับเป็นบุคคลหนึ่งบุคคลสองบุคคลสามสี่ไล่เรียงไปเรื่อยๆจนกระทั่งว่ามีการทำลายหลักธรรมคำสอนของพุทธเถรวาทเราจนพระสัทธรรมปฏิรูปเนี่ยเข้ามาแฝงอยู่ในพระไตรปิฎกของเราในอนาคตลูกหลานจะไม่รู้ว่าอะไรคือพระสัทธรรมเพราะฉะนั้นเนี่ยครับกระบวนการที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นความบกพร่องของเจ้าหน้าที่หรือใครก็แล้วแต่นะครับมูลนิธิทนายกองทัพธรรมก็จับตาดูแล้วก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับแล้วก็เราถ้าเกิดเรื่องนี้ยังไม่จบเราในฐานะที่เป็นมูลนิธิในการปกป้องพระไตรปิฎกนะครับในการปกป้องคณะสงฆ์ไทยและปกป้องประเพณีวัฒนธรรมของไทยอันดีงามเราก็จะไม่นิ่งเฉยนะครับเราก็จะทำเท่าที่เราทำได้
ครับ
โดยชอบด้วยกฎหมายทุกกระบวนการและจะจับตาดูกระบวนการดังกล่าวว่ามีการดำเนินการเหมือนเดิมหรือไม่หรือหนักกว่าเดิม
ครับ
นะครับซึ่งถ้าถึงเวลานั้นเนี่ยนะครับเราก็จะได้มาแจ้งพี่น้องประชาชนชาวพุทธแจ้งพี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็ดำเนินการในส่วนที่เราจะต้องดำเนินการในแง่มุมของเราเองไม่เกี่ยวกับเจ้าหน้าที่รัฐซึ่งเราก็ใช้กฎหมายนั่นแหละครับแต่เราก็จะทำเพื่อปกป้องพุทธศาสนาของเราเราไม่ยอมเหมือนกันนะครับครับผม
ครับ ก็ วันนี้เราก็คงจะชี้แจงเรื่องคดีแก๊งลัทธิเชื่อมจิต ในส่วนของมูลนิธิทนายกองทัพธรรม เรียบร้อยแล้วนะครับก็ พุทธศาสนิกชนและประชาชนเนี่ยอย่าถามว่า เราเนี่ย ทำหน้าที่ ทำไมไม่สำเร็จ มันเสร็จไปแล้วครับตั้งแต่เราไปแจ้งความแล้วแล้วก็เป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมแล้วนะครับและเป็นหน้าที่ของหน่วยงานรัฐซึ่งตอนนี้
ในส่วนของเรา ใช่ครับ
หน่วยงานรัฐที่พลาดก็คือพม.จังหวัดสุราษฎร์ธานี เพราะฉะนั้นฝากถึงกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ
ครับ
ท่านจะแก้ไขปัญหานี้ยังไง นะครับฝากด้วยนะครับ
แล้วก็ฝากไปที่กองบัญชาการสอบตำรวจสอบสวนกลางนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราจะช่วยกันในการปกป้องพุทธศาสนานะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องประโยชน์ส่วนตัว
ครับ ครับ ครับ
แต่เป็นเรื่องของสถาบันหลักของชาติคือสถาบันศาสนา
ครับ
ซึ่งกฎหมายรัฐธรรมนูญกำหนดว่าเป็นนโยบายของรัฐตามมาตรา หกสิบเจ็ด ในการปกป้อง
ครับ
เพราะฉะนั้นวิธีการใดก็แล้วแต่ที่พวกท่านจะช่วยพี่น้องประชาชนและปกป้องพุทธศาสนาท่านต้องทำครับอย่าปล่อยปละละเลยนะครับก็เรียกร้องไปยังหน่วยงานของรัฐสามหน่วยงานที่กล่าวนั้นนะครับ
ครับ
และมูลนิธิทนายกองทัพธรรมเราก็จะจับตาดูและจะทำในส่วนของเรา
ครับ
ในฐานะเอกชนโดยชอบด้วยกฎหมายทุกกระบวนการเช่นเดียวกัน
ครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ